จะมาทาให้ดู ใช้ดีมากๆนะคะขอบอก ไปหามาทำนะคะเพื่อนๆ คือแบบ เลิศอะประหยัดเงิน ได้เยอะ แล้วก็ใช้ดี ลดรอยเหี่ยวย่น ได้ประมาณหนึ่งนะคะ คือคนเราเวลาอายุมากขึ้นมันก็มีรอยเหี่ยวย่นเป็นธรรมดานะ แต่เราก็จะชะลอมันไงคะ เราไม่ต้องการที่จะพึ่งเข็มจากมือหมอนะคะ เราก็ชะลอด้วยสมุนไพรธรรมชาติ แล้วก็ไม่ เปลืองเงิน นะคะ เนี่ยค่ะชอบมากเลย แล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วยนะ เนี่ย ไม่เหนอะหนะ ใช้ดี แล้วก็ทาแป้งแต่งหน้าได้ตามปกติ ใช้อะไรบ้าง ส่วนผสมเท่าไหร่ มาดูกันเลยนะคะ ก็จะมาเริ่มที่ส่วนผสมกันเลยนะคะ วันนี้ทำ ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ไม่ทัน เพราะว่าไม่ใช้สารกันเสียนะคะ ชั่งไปแล้วนะคะ น้ำมันค่ะ น้ำมัน วันนี้ใช้น้ำมัน เมล็ดองุ่นนะคะ น้ำมันเมล็ดองุ่นนะคะ นี่ใช้ไปทำไปหลายอย่างทั้งสบู่ทั้งครีม ก็ใกล้จะหมดแล้วขวดนั้นแต่ก็มีอีกขวดหนึ่งนะคะ ใช้ดีมาก แล้วนี่ก็คือแอลกอฮอล์แห้งนะคะ แอลกอฮอล์แห้ง นี่คือชื่อของเขานะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่คือชื่อเขานะคะ ถ้าคนที่อยู่ทางยุโรปก็ไป search หาในอินเทอร์เน็ตนะคะ ตามชื่อนี้เลยนะคะ เขาจะมีขาย เวลาเราสั่งมาก็จะได้มาสองถุงนะคะ ในนี้ ถุงนี้ยังไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าเราใช้ครั้งหนึ่งก็ไม่เยอะ นะคะ นี่100 กรัม อันนี้ก็100 กรัม ตรงนี้ใกล้จะหมดละนะคะ นี่คือในส่วนผสมของแอลกอฮอล์แห้งนะคะ นี่ก็จะเป็นสารที่ทำให้น้ำมันกับน้ำเชื่อมเข้าด้วยกันเป็นเนื้อครีมนะคะ นั่นคือตัวนี้ค่ะ นี่ชื่อเขานะคะ บ้านเราอาจจะเมืองไทยอาจจะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ลองไปร้านเคมีภัณฑ์นะคะ เพื่อนๆลองไป search หาดูนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เวลาสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะได้มา2ถุงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใช้ไปแล้วจะหมด นะคะ3อย่างแล้วเนาะ วันนี้จะใช้สารสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะ เดี๋ยวจะใช้สัก วันนี้ทำไม่เยอะเนาะ ก็จะใช้สักประมาณ1 ml ประมาณ นิดหน่อยนะคะ เพื่อนที่เมืองไทยอาจจะหาซื้อเป็นขวดอย่างนี้ไม่ได้ก็ซื้อแบบแคปซูลก็ได้นะคะ เป็นแคปซูลแล้วก็เอามาเจาะบีบออกมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ และนี่คือขมิ้นชันนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะใส่เข้าไปด้วยในตอนท้ายนะคะ สักนิดหน่อยนะคะ เริ่มด้วยนำภาชนะที่ทนความร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยส่วนผสม แห้งทั้งสองอย่างนะคะ ทั้งสองอย่างนี้ เราจะเอาไปกวนในน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยนะคะว่าทำยังไง ใส่น้ำในหม้อตั้งไฟนะคะ พอน้ำเริ่มเดือด นี่คือส่วนผสมที่เราใส่เข้าไปด้วยกันเมื่อครู่นี้นะคะ ก็มีน้ำมัน องุ่น น้ำมันเมล็ดองุ่นนะคะ แล้วก็ส่วนผสมแห้งทั้งสองอย่าง เราก็ตั้งเข้าไปในนี้นะคะ ถ้าร้อนก็ลดไฟหน่อยก็ได้นะคะ ลดไฟลงนะคะ ค่อยๆตุ๋นไปค่ะ ให้เขาละลาย คนเบาๆนะคะ ละลายหมดแล้วนะคะ ไม่มี ก้อนของแอลกอฮอล์แห้งแล้วนะคะ ละลายเป็นน้ำเข้ากันละ แล้วก็จะปิดแก๊สนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ทีนี้ก็จะมาชั่งน้ำร้อนนะคะ น้ำนี่ต้องเป็นน้ำดื่มนะ เราจะมาชั่งน้ำร้อนนะคะ ให้เป็นศูนย์โอเค น้ำนี่เพิ่งต้มนะคะ ร้อนๆเราจะใช้ 85 กรัมนะคะ เมื่อได้แล้วก็จะนำมาผสมนะคะ นี่นะคะ คือส่วนผสมที่เรากวนเมื่อครู่นี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ทีนี้เราก็จะมาค่อยๆเท น้ำร้อนลงไปนะคะ สังเกตนะคะ เขาจะเริ่ม
เป็นครีม ค่อยๆเทลงไปค่ะ เห็นไหม คนไปเรื่อยๆ
ส่วนพวกวิตามินหรือว่า สารสกัด เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ ทีหลังนะคะ ใส่ได้ตามชอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่ สารสกัดอย่างอื่น แต่ก็ให้พอประมาณนะคะ อย่าใส่เยอะจนเกินไปนะคะ หรือว่าน้ำหอมอะไรก็แล้วแต่นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราคนไปแล้วเขายังหมุนกลับมาเงี้ย เห็นไหม ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ พอคนไปปุ๊บ แล้วเขายังย้อนกลับมาเห็นไหมคะ ใช้ไม่ได้นะ เขาต้องอยู่ตัวนิ่งๆ เขาต้องไม่ย้อนกลับมานะคะ ถึงใช้ได้ เห็นไหมคะ จากเมื่อคู่นี้ที่คนไปแล้วหยุด แล้วเขาก็จะหมุนกลับใช่ไหมคะ ตอนนี้คนไปยกขึ้น เขาไม่หมุนกลับ แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องคนต่อแล้วนะคะ ใช้ไม้พายกวาดครีมเรา เสียดาย จะมาใส่ ขมิ้นชันนะคะ นิดหน่อย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนค่ะ เนี่ยค่ะ เนียนดีนะนี่ค่ะ โอเค ทีนี้ก็จะมาใส่ ก็จะใช้ 1 ml ก็จะต้องดูดขึ้นมา ประมาณนี้นะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะมาใส่ วิตามินอ e นะคะ สัก3หยด 1 2 โอ้ย 3 4 โอเค ไม่เป็นไร ใช้เอง แค่นี้เอง เราก็คนให้เข้ากัน ก็ได้ครีมบำรุงหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เย็น แล้วค่อยมาบรรจุนะคะ นี่ค่ะ น่าใช้ไหมคะ ทีนี้ก็จะมาบรรจุนะคะ เนี่ยครีมเรา ปุกกระเทกเล็กทัดรัด กระทัดรัดน่าใช้ได้เยอะนะเนี่ย เพราะว่าเวลาเราไปซื้อครีมมาใช้นะ บางทีกระปุกเนี่ย ดูเหมือนจะใหญ่ใช่ไหม จริงๆแล้วอะใหญ่แต่กระปุกนี่ตื้นขึ้นมาอีกเนื้อครีมมีอยู่นิดเดียว ทำเองค่ะ ได้เยอะ แล้วก็ ขั้นตอนการใส่สมุนไพร เราก็รู้ว่าเราใส่อะไร